ตอนเด็กอะ ครอบฟันยืนหัวครอบฟัน
แล้วไปวันนี้ไปถ่ายที่ศรีราชา มีอะไรที่ศรีราชา
ถ่ายเป็นคลับเฮาไงมันไม่ได้เรียงฟันมันครอบให้เสมอ
อ๋อไปถ่ายฮอเฉยๆไปถ่ายที่เป็นฮอ
จ๋า Happy Hall
แค่นั้น
ใช่
ไม่มีทะเล
ทำไมเขาไม่หาฮอที่อยู่ในเมือง
ไม่รู้ทำไมเหมือนกันอ่ะ
ไม่รู้ทำไม ร่างกายไม่มีเรี่ยวแรง
พี่ก็นึกว่าแบบว่ามีฉากเดินหาดอะไรเงี้ย
ละครล่าสุดเรื่องยาวัง
น้องน่าจะใกล้
ใช่การกล้องหน้านะจะสอง
ให้ฟ้าถ่ายให้ใช่ไหม พี่ฟ้าถ่ายแล้วส่งให้พี่
ถ้าไปเน็ตอาก็
ตาสูงมาก
ให้พี่
อุ้ยสวยมาก รูปอะสวย
มัวน่ะ
เดี๋ยวใกล้ไป
ยังไงนะ ยังไงอะ
เอาท่าไหนอะชาวบ้านหรือ
อันนี้ของใครนะ
ไอ้นี่ชาวเนส
อ๋อจำไม่ได้แล้วไม่ได้ทำนานแล้วนะ
ขอให้พี่บีใช่ไหม
น้องไบ
ใหญ่มาก
อันนี้เอาแล้วนะ
อันนี้คือด่านง่ายที่สุดละพี่
อุ้ยไม่เอาน่ากลัวมาก
จำง่ายสุด อันนี้งงอ่ะของใครของใคร
จำได้ใบนี้
ปล่อยมุกมาเป็นระยะระยะนะคะ
เจอมุกพี่ยาสีก็ตายละ
อ้วนอ่ะ
เจ๊ถือดิ
พายุ
พายุอะ
record อยู่ปะเนี่ย
เล็กอยู่กินสตาร์บัคก็ถึงคอแล้ว
นั่นค่ะ
พี่ล้นคอ
แมวน้ำสิงโตทะเล
วิ่งดิร่อนหน่อยร่อนหน่อย
แอปนี้ไม่ไหวนะถ้าคนได้เด็กเนี่ย
เอาทางไม่ใช่ใช่ไหม
ร้อนร้อน
ไปมัน
<laughs>
โคเรียนอ่ะ
เชิญค่ะสามเครื่องค่ะ
ของพี่
เอามาขายเลยนะ
อย่างนี้มันจะดูได้ไงว่า
ชอบสีไอพอดมันแบบหลอกลวงเลย
นั่นไง
ไม่
ไม่มีเลยใช่ไหมหลอกลวง
ไม่หรอกบางอันอ่ะมันจับจากหน้าว่าเรา แล้วทำไมซื้อไอโฟนอ่ะ
แล้วนี่มันเหมือนกันตรงไหนอ่ะ
ถ่ายรูปอ่ะ
ไอโฟนสีธรรมดา มันเหมือนไอพอด
อยู่ข้างหลัง
มันคือที่สุดของกล้องแล้วนะ
ที่สุดของแก้
อะไรอ่ะ
แอปนั่นเหมือนที่เขาเล่นกันเมื่อเช้าเขาบอกไปเหมือนในตัววอลละ
แอปอะไรอ่ะ เหมือนออฟันเหมือนเนาะ
แรงอ่ะ
ก็ถามดูอะไรเหมือนสุดก็ฟันอ่ะ
ตัดเลย ตัดตรงไอ้ใบอย่างเดียวตัด
กินวิปครีมแล้วอ้วนเลยอ่ะ
ช่วยดูพวกพี่ด้วย
กินอะไรดิ
เน็ตก่อนเน็ตพูดเน็ตหันมาข้าง
วางไว้ก่อนวางไว้ก่อนเดี๋ยวหยิบทีเดียว
วางไว้ตรงนั้น
วางไว้ก่อนเดี๋ยวหยิบทีเดียวหยิบไปเลยทีเดียว
ถ้าหนูอ้วนแล้วข้างหน้าเป็นอะไร
โกยไปเลย
เข้าไปทางไหนล่ะม้วนฟิล์ม
ม้วนฟิล์ม
นี่เราถ่ายวิดีโอเหมือนถ่ายกล้องเลยว่ะ มีมุมเอียงด้วย
ให้บีใช่ไหม
ใช่
คาเมราโร
เฮ้ยมุมนี้โอเคเลยนะกล้องใครเนี่ย
กล้องพี่เต้
น้อยมากเหรอ
ไหนกล้องนี้
ไม่แต่มันก็
เมื่อกี้น้องเพิ่งวาง ไม่รู้ ใช่
ก็ของเขา
รู้สึกเล่นกับเด็กๆก็ไม่ได้นะ
43ไม่รู้ทั้งหมดดู10%นี่ดู10%
เฮ้ยทำไมไม่กดวะ
ทำไมไม่เอาที่ชาร์จมาล่ะ
คนที่น้องถ่ายเองใช่ไหม
เออสองรูปพอ
เอาอีก
เนทไหวไหม
วันนี้ไม่ต้อง
เดี๋ยวนะอ่ะ
คลิปยาวคลิปยาว
อ่ะ
แก้ง่วงไงอันว่าแกแก้ง่วงสุดละ
แกง่วง
อันนี้ใช่ไหม
แก้ง่วง
เนทบอกว่าเนทเลือกอันนั้นมา
เออ ส่งให้บีบีใช่ไหม
หยิบกล้องมือถือพี่มาด้วย
ของพี่ด้วย จะยื่นกันไปถึงไหน
อะไรอ่ะทำอะไรผิดอ่ะ
เนทขอกล้องนิดนึง
ไม่รู้ทำไม
อ้าวเขาส่งกันไปหมดแล้วเหรอ
มีเรี่ยวแรง บอกเลิกทีไรฉันเอง
ขอด้วย
ที่เสียใจ ปากดีเหลือเกินนะเรา
อะไรนะ
ทำไมพี่บีมันไม่รู้อ่ะ
เห็นแล้วแผล
ศุกร์เสาร์ที่ไม่มีงานไง อ๋ออาทิตย์มีไป first reading
ไม่ก็ไม่ได้
โอ้เนี่ยถ่ายไปเยอะแล้วก็ลงมา
ไม่ได้ลง
พี่บีลายนี้เหรอ
จ้าแต่พี่ขอเวลา
ลายนี้เหรอ
เชื่อเลยถ่ายไปเยอะแล้วก็ลงกันด้วยนะ
ทยอยลงเหรอ
หนูจะได้ save ไง
รออะไรจากสิงคโปร์อยู่เนี่ย
อย่ารีบนะ ไม่ลง
อะไรวะ
ลงเก่าแกมือถือคนลงยังไงเนี่ย
ลงไปสิ
ไอ้มือถือหล่นเครื่องอื่นพี่ไม่ว่า คือมันโตนั้นหล่นออกจากคำไม่รู้
ขออีกหนึ่ง อะไร โอเคพอใจ
อันนี้ค่ะ
ลงได้เลยโอเคไม่รูปลงแล้วดีใจจัง
คือที่ถ่ายมาเมื่อกี้ไม่ได้จะ
พี่บีเล่นอยู่ใช่ไหม
กล้องมันจ้า
เล่นอันนี้อยู่ใช่ไหม
มีอยู่อันเดียวแหละ
อ๋อทำไมรูปไม่ขึ้น อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะอุ้ยท่านี้น่ารักมากเลย
แก้มแตก
อุ้ยสุดยอด
แก้มเป๊ะเหรอ
แก้มยุ้ยเลย
แก้มนี้แก้มยุ้ยอันนี้งานขายแก้มนะ
ที่ไม่ละไม่ได้ไปซื้อถ่านใส่พัดลมที
งานไข่แก้มแท็กไอจีใช่ไหม
โอ้โห
เปิดด้วยแล้วลองแบบเหลือบเหมือนเหลือบมองอ่ะ
พี่ไม่ได้ใส่ถ่านเลยไม่ยินลืม
เออถ่ายภาพซ้อน
ไม่คุ้มทางก่อนเร็ว
โอ้ยเด็กเหอะกล้อง
ใช้ไม่คุ้มไม่ไหว
นี่
เข้าใจ
เพราะหนูก็เป็น
จะให้เอาเกรงใจ
พ่อมาถึงไม่ทำอะไรพ่อกับ
เอ๊ะเราครีมไหมนะ แม่มีครีมครีมใช้
ครีมอะไรอ่ะ
มันพัดลมแต่มันยังไม่ได้ใส่ถ่านนั่นเอง ยังไม่ได้ซื้อถ่านใส่ลืมใส่ทุกที
ยัง
มัน ดีจริงจริง
เก๋ก็ไม่กล้าใช้สิแต่ไม่โดน
ไม่โดนหรอก
ไม่มี
พี่มีหลายอัน
ดูเดียใช้ก็เล็กซื้อของ
นี่มันเครื่องโกนหนวดใช่ไหม
ลืมซื้อถ่านทุกทีไง
ติดยัง กลัว
เท่จังเลยอ่ะ
อยู่ในบ้านมัน5-6 อันไม่ได้ใช้สักอัน
หรอ ครีมแบบทามืออ่ะ
ชอบซื้อไงชอบซื้อแต่ไม่ค่อยชอบใช้
โอ้ย
อิ่มไปดิแน่นเลย
เนี่ยดูดิ
ก็ตั้งไว้อย่างนั้น
โอ้ยเสียดาย ซื้อวอครึ่งอัน
แน่นไง
ขอครึ่งถ้วย
เอาอีกเอาอีก
เอาทำไมชัตเตอร์มันค้างอ่ะพี่
ไม่ได้บอกว่าเอาวิปครีมอีกบอกว่า
ขอแค่ช็อกโกแลต
เอาพังเลยครับบีซี่ เล่นอะไรของมันวะ
สรุปทุกอย่างจบสีนี้หมด
มา
พี่ถือก็ได้ไม่ได้
อ๋อค่ะ
ติดไหมมากติด
ให้มา
แล้วก็ติดไอ้ฟ้า ไม่สีฟ้ามันไม่มีแล้วไงมันเลยสีน้ำเงินออกสีอ่อนมาหน่อยแต่อันเนี้ยฟ้าเนี้ยจะฟ้าไม่มีแล้วไง
มา ได้เวลาถ่าย
ติดใจใครหรือคนดี ที่นั่นคนนี้
น้องหันไปดูกล้องเลย เอาเฮ้ย
ไปเบอร์เอาเขาหลบเหรอ
ไปทำโมเสสเอา
ใจเย็นใจเย็น
ทำโมเสสไป
พี่หนูถ่ายรูปก่อนนะ
เดี๋ยวเขาบอกต่อไปไม่ต้องมาเลย
พี่บอลวางบนโต๊ะให้หน่อยดิ
โทษโทษโทษ
เฮ้ยกดไม่ลงน่ารักเกิน ไม่กดไม่ลงจริง
บางทีก็ทนความสวยของตัวเองไม่ไหวนะ
อยากจะปิดวิดีโอ
ทุกคนจริงใจกับน้องทุกคน
พี่ขออัดสปอตสองสปอตนี้หน่อยได้ไหมเอากลับบ้าน
1 2 3 5 อ่ะ
เขาบอกให้ไปตามหาเลข4พรุ่งนี้
แล้วพูดเลขสี่ทำไมอ่ะ
ไม่รู้
ก็ไม่รู้ไงให้ไปตามหา
ตอนนี้มันต้องเป็น 1 2 3 4 ใช่ไหมแต่ 4มันต้องมีทุกอย่าง
ก็พรุ่งนี้วันที่4ไง
ไม่ใช่
ตอนแรกพี่คิดว่าเขามี5 คนไม่ใช่มันเยอะกว่านั้น
โอ้ยเขามีตั้งมือ
6 7 คน
อีกแล้วอะคิมมูบินอะ
พี่น้อยไปถ่ายคลิปนี่หน่อยดิแล้วตัดให้เน็ตอย่างเดียวเลยเอาคลิปไปกลับบ้าน
ดูดิเหมือนท็อปเลย
น้องทิมทันอ่ะ เออเขาเป็นอะไรกับไอ้นี่ปะวะ
ใช่
ยัง
ฟังว่า
แต่เหมือนท็อปจริงๆ
เอา
อุ้ยอุ้ย
บอกนะ
ตาเบอร์นะ
เนี่ยเดี๋ยวรู้
ปิดไหปลาร้าเปิดข้างล่าง
ปิดข้างบนเปิดข้างล่างยังไงวะ
จะโชว์อะไร จะโชว์อะไรมีอะไรให้โชว์
ตรงนี้ก็ตกใจเหมือนกัน
พี่ก็ตกใจนะ
เฮ้ยมันติดที่ผมเขินเลย
เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยว อย่างนี้มันแค่นิดเดียว
อาย
นั่งข้างล่าง
เหมือนตลกอ่ะไอ้ที่เขาตลกอ่ะที่แบบอายแล้วเปิด
พี่ว่าหนูตลก
ไม่ใช่ไม่ใช่
หนูเป็นตลกไม่ใช่นักร้อง
อ๋อ จะโชว์ผมแตกไปนะ จะลงไปอยู่นี่นะ หยุดอยู่นี่นะหยุดแตกไป
มีเวลาร้องเพลงให้ฟังก็ได้
ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง
ไม่ได้ร้องเพลงไม่ได้ต้องไปฟังในมินิคอน
ใช่
ไม่ได้
หัวร้อนนี่คือไม่ร้องนะเนี่ยในมินิคอน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ร้อง
เดือน
ในมินิ
สงกรานต์
ในมินิคอนไม่เหมือนร้อง
เออเนต้องร้องสงกรานต์
มีเพลงอะไรอ่ะ
สาดน้ำไล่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 สาดน้ำกัน
ชาว
ไม่ใช่เหรอ
เมื่อกี้เพลงพี่พีทว่าอะไร
ไหลไหลไหลอะไร
สาดน้ำกันสาดน้ำ
เกลียดคนแล้วไม่สาด
สาดน้ำสาดน้ำไหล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 สาดน้
ไม่ใช่เหรอ อ๋อวันนี้เป็น
อย่ามาสาดอย่ามาจับไม่ใช่ดิ
ำวันนี้เป็นวันสงกรานต์
ในร้องถูกแล้ว
วันนี้ เป็นวันสงกรานต์
เดอะไวท์เหรอ
สาวชาวบ้าน
มันโฟกัสมือวะ หน้าเบลอ
บ้านไทยไหม
ไม่เอาหรอมีแต่อาหารใต้อ่ะ พี่เกียจกิน
ไปไหนกลับบ้าน
โอ้ยอะไรวะ
กี่วัน
กลับบ้านมาคุยกับคน
เปล่าไม่ใช่
เนี่ยอย่านะพี่อาสีเก็บพี่อาสีเก็บทุกเม็ดเลยนะ
จ้า
สีปล่อยผ่านบ้างปล่อยผ่านบ้าง
อย่าหลุดนะ
อย่าหลุดนี่สีเมงไม่หมด
14วันเดียว
ไม่ใช่ ไม่มีอะไรค่ะ
ไม่เน้น
ไม่มีใครว่าอะไร
ไม่มีใครว่า
พี่ไม่สนใจอยู่แล้ว
เออดูพี่สีคนเดียวพี่ไม่เกี่ยว
พี่ไม่สนใจอยู่แล้ว
งงตัวเอง
แล้ววันนี้คนพวกมึงมองพี่ทำไมอ่ะ
หนึ่งทุ่ม
เออไม่มองพี่ทำไมอ่ะ
เป็นหนึ่งทุ่ม
ใช่เหรออ๋อแล้วว่าเหม่งเหม่ง
ไม่เป็นหนึ่งทุ่ม
อีก5 นาทีอีก5 นาที
ทำไมอ่ะ
2 ทุ่ม
5 to
5 to 8
อยู่ก็ว่า
8 7 8
พูดแบบ UK
ใช่
มันแน่นอก
ครบยังไง54รูปกันอ่ะ
19 ลูก
กี่ร้อยแล้ววะเนี่ย
12 ลูกแล้ว
ฟ้ากระตุ้นบัตรดิกระตุ้นบัตร
ดำเป็นรอยยางเลย
นี่แปลว่ารันเวย์ที่ใส่กันพี่ไม่ดำ
ไม่เราต้องไม่ได้ทากันแดด
พี่ไม่เคยทากันแดด ตอนหลังยืมเดซี่เลยสิซื้อครีมเดซี่ไปใช้
พี่ดาอยู่ไหน
เดซี่
เออพี่ดาอยู่ไหนวะ
พี่ดาไม่มามาไม่ทัน
อ๋อ
เขามาไม่ทัน เขาบอกจากบ้านมานี่2 ชั่วโมง ไม่พี่ดาบอกว่าจากบ้านมานี่2 ชั่วโมงใช่
พี่ดาอยู่ได้ค่ะ
ไปไปส้มจิก
ไปกินข้าวมันไก่กันดีกว่าเนี่ย
รูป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 เอาเป็นภาพภาพ
เปลี่ยนท่าทำภาพซ้อน ให้น้องดูดิ
พี่บอลบินเลทมีอะไรกินคะ บินเลท ไม่มี
เกลียดเสียงหัวเราะที่ไม่มีเสียง
ก็เหมือนร้านทั่วไปอ่ะ
โอเคเดี๋ยวจะมีเสียง
ไม่ขายคืออะไรพวกอะไร
ก็มีข้าวผัดมีสปาเกตตี้มี
เฮ้ยมันต้องตั้งเว้ย
จริงเหรอเออไปกินปะ
ไปปะ
มันใกล้บ้าน
ก็แล้วแต่มีอะไรก็ได้
เฮ้ยทำไมไม่ทันอ่ะเขาไม่บอกเขาก่อนอ่ะ
ไม่กินเสร็จแล้วจะได้เข้าบ้านเลย
33แล้ว
เออว่ะต้องผ่านเอาใหม่ดิเต็มเต็ม
32แล้ว
นี่
เต็ม
นี่ อ้าวเอาอีกแล้ว
เอ้ยพี่บอลแล้วใครจะไปกับเรา
เต็ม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 
มันไม่เห็นเว้ย
กูคิดไม่นึกถึงคนอื่น
ไกลกูด้วยนะเนี่ย
กำลังพยายามอยู่
เป็นไรหรอ
แล้ว
นี่ดีกว่าพีท
ฮะ
เจไปนิวเกียร์เฮา
ไหน
แกเอาค่ะ
น่าถูก
ชอบพี่นิกกับเกอะไรอ่ะ
ฮะ
พวกพี่นิกอะ
อะไรคะ
เกฮาวไหม
เกฮาวไหนอะ
เจเวนิว
ไม่รู้กินอะไรดีอ่ะ
ได้
ไม่มันคิดไม่ออกแล้วไง
เจก็ได้ใกล้ดี
เอาใกล้ๆอ่ะ
คือเน็ตคิดยังไม่อิ่มใช่ไหมหิวใช่ไหม
คือหมายถึงฉัน
อ่ะ
ไม่ใช่เห็นกิน
ถ่ายคู่ใช่ไหม
ปิด
อ่ะโอเคพี่จะปิดแล้วนะ
พี่พีทปิดได้พี่พีทไม่กด
ถ่ายคู่คือ
พี่
แป้งจะถ่ายคู่กับ
ไม่
ปิดได้ปิดได้
ไม่เดี๋ยวเราจะหยดสุดท้าย เนท bye bye ก่อนเนท bye bye ก่อน
ปิดคลิป
บ๊ายบาย
ไฟ L ใหญ่